สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ IMVY Family Channel ของเราก็ยังคงอยู่กันในเรื่องของเจ้า Aion Y Plus นะครับหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือเนื่องจากช่วงนี้มันเป็นช่วงเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูในเรื่องของระบบระบายความร้อนของรถกันนะฮะก็จะมีมาแนะนำกันนิดๆหน่อยๆนะครับในเรื่องของการ DIY เล็กน้อยนะครับสำหรับเรื่องตัวตะแกรงนะครับที่นิยมกันติดนะครับ ก็คือจะเป็นตะแกรงกันหินนะฮะ ซึ่งอันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนแรกเนี่ย ก็ติดมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปกติเวลาติดนะครับ เหมือนในคลิปขากลับจากสงขลานะครับ ที่เคยถ่ายให้ดูตรงนี้ เวลาติดเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นชุดเสริมเลยนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นตะแกรงแบบ พลาสติกแบบนี้ก็ตามนะครับ ปกติเนี่ยเวลาติดจะมาติดกันตรงนี้ถูกไหมฮะ ก็คือติดตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้โดยส่วนตัวนะครับ ผม ลองสังเกตด้วยตัวเองหลายทีแล้วว่ามันค่อนข้างจะมีปัญหาบังลมที่จะเข้าไปด้านในนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ สำหรับระบบระบายความร้อนตัวนี้นะครับ มันจะดึงลมจากด้านหน้ารถเข้ามา ซึ่งถ้านอกเหนือจากครีบข้างล่าง ของหน้ารถยนต์ตรงนี้ผมไม่เห็นทางอื่นแล้วนะว่ามันจะมีทางให้ลมเข้าได้ทางไหนอีกนะครับ มันค่อนข้างจะปิด เนี่ยใต้นี้ก็ปิดนะครับ มันทึบไปหมดเลย เพราะฉะนั้น ลมเนี่ยก็จะเข้าเฉพาะตรงนี้ ซึ่งพอเราเอาไอ้เจ้าตัวตะแกรงเนี่ยมาบังเนี่ยลมมันยังเข้าได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าความแรงของลมมันอ่อนลงนะฮะ ทีนี้ของผมนะครับก็ใช้วิธีการ DIY แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่ามันเป็นการ DIY ที่ค่อนข้างเร่งรีบทำอยู่แป๊บเดียวนะครับ งานมันออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็คือใช้วิธีว่าเอาตะแกรงนะครับ มาผูกกับด้านล่างนะฮะผูกกับด้านล่างและแทนที่จะบังไปอย่างนี้นะครับ คือใช้วิธีการช้อนเข้าไปข้างในนะครับ ช้อนเข้าไปข้างใน เดี๋ยวจะแกะตรงฝาให้ดูนะครับ พอช้อนเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตะแกรงก็จะทำหน้าที่เป็นแผงใหญ่ๆเลยครับ อยู่ข้างหน้าคอยเย็นทั้งขออภัยอยู่ข้างหน้าคอยร้อนทั้งหมดนะครับ ซึ่งมีระยะห่างออกจากคอยร้อนอยู่หน่อยหนึ่งทำให้ถ้าเกิดกรณีหินกระเด็นเข้าไปจริงๆเนี่ยก็จะติดตะแกรงตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าถูกหลักการหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้ถือว่าแชร์กันแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยว จะแกะเจ้าตัวฝาครอบตัวนี้ออกให้ดูนะครับว่า ข้างในเป็นยังไงนะครับ เผื่อท่านใดเข้ามาแล้วสงสัยว่าแกะยังไงนะฮะตัวนี้ไม่ยากนะครับ ก็ใช้ไขควงทั่วไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่า อันนี้นะฮะมันจะเป็นแค่สลักพลาสติกนะ ต้องจับฐานด้านนอกไว้นิดนึงนะครับแล้วหมุนออกนะครับ หมุนออกมาได้ระดับหนึ่งก็จะสามารถดึงขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย แค่นี้นะฮะมันเป็นสลักแบบนี้นะครับ จริงๆมันไม่ได้เป็นเกลียวน็อตขนาดนั้นนะครับ เพราะเราสามารถกดรูดปึ๊บลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เวลา เอาออกเนี่ยใช้ไขควงไขมันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ในทุกๆตัวเลยนะครับ แต่เวลาไขเนี่ยอย่าออกแรงกดนะครับเพราะมันเป็นแค่สลักหลวมๆเท่านั้นเอง ถ้าเราออกแรงกดเนี่ยน็อตตัวนี้มันจะไม่ขึ้นมานะฮะ ประมาณนี้นะครับพอเริ่มขึ้นมาแล้วก็หมุนต่ออีกสักนิดนึง ครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะโอเคนะครับมีกี่ตัวก็เอาออกให้หมดนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เอาน็อตออกหมดทุกตัวแล้วนะครับ ทีนี้พอเอาออกหมดแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเราดึงขึ้นมาตรงๆนี้ยังไม่ได้นะครับ มันจะยังติดล็อกอยู่นะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยให้สังเกตตรงขอบยางด้านหน้านะครับ นะมันจะมีขอบยางด้านหน้าตัวนี้อยู่นะครับให้แง้มขึ้นมานิดนึงนะครับจะเจอเห็นไหม มันจะมีเป็นเหมือนล็อกตรงนี้อยู่นะครับ นะให้เราเอามือเนี่ยนะครับง้างนิดนึงนะฮะง้างเห็นไหม ง้างขึ้นอย่างนี้นะครับ นะแล้วก็ไล่ไปนะครับตัวที่2จะมีอยู่ประมาณ4ตัวนะครับ ง้างขึ้นมานะครับ ขออภัยคือจะมี5ตัวเลยนะครับพอดีไม่ได้แกะอ่านแล้ว นะครับง้างขึ้น หมดทุกตัวเลยนะครับ โอเคเนี่ยพอง้างเสร็จเรียบร้อยนะครับยกออกทั้งหมดได้เลยนะฮะ ทีนี้มาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยในส่วนของช่องลมเห็นไหมครับ ขอมุมดีๆนิดนึงนะฮะเนี่ยส่องลงไปจากด้านนี้นะครับ นอกจากครีบด้านหน้าที่บอกไปนะครับมันจะไม่มีช่องลมให้เข้าจากตรงอื่นแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นการที่ ถ้าเอาตะแกรงไปติดข้างล่างเหมือนที่เคยทำมาเนี่ยโอเคหน้าหนาวมันอาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าหน้าร้อนเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะเห็นผลกันแค่ไหนหรือเปล่าว่าการทำความเย็นมันอาจจะลดประสิทธิภาพลงนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยพอใช้วิธีนี้มานะครับคือปีที่แล้วเนี่ยออกรถมาตั้งแต่มีนาคมเนาะ ก็ช่วงเมษาพฤษภาก็ตอนร้อนๆจัดๆก็ยังไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ติดเป็นตัว ด้านล่างแบบที่นิยมกันเนี่ยนะครับ ช่วงที่ร้อนจัดๆถ้าจำไม่ผิดคือช่วงเมษาเลยนะครับออกรถมาได้สักประมาณแค่ไม่ถึงเดือนหรือ น่าจะเดือนนิดๆนะครับผมเคยเจอปัญหาอีกทีนึงว่าพอไปจอดเปิดแอร์เนี่ยนานๆนะครับ อยู่ๆหน้าจอเนี่ยมันก็ขึ้นเตือนระบบ เตือนกันชนด้านหน้า มีปัญหานะครับทำงานไม่ได้ระบบเรดาร์รักษาเลนไม่ทำงานระบบควบคุมความเร็วไม่ทำงานขึ้นมาแต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ ก็จะขึ้นมาแบบนะฮะขึ้นมาทุกระบบที่มันมีเลยนะครับมันจะเตือนว่าใช้งานไม่ได้แล้วก็งงเกิดอะไรขึ้นนะแต่ตอนนั้นพอล็อกรถแล้ว เปิดระบบใหม่ทุกอย่างปกตินะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันเป็นที่เพราะว่ามันร้อนหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นอากาศมันร้อนมากนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าโอเค กลับมาลอง ดัดแปลงดูนะครับ ใช้เป็นวิธีนี้ดูนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนตะแกรงด้านหน้าให้เป็นวิธีนี้ มันก็ไม่เคยมีปัญหาตรงนั้นอีกเลยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็ขึ้นเตือนอีกแค่ครั้งเดียวนะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะตะแกรง แผ่นเนี่ยนะครับ มันจะช้อนจากข้างล่างขึ้นมานะ ยาวขึ้นมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้วิธีติดตั้งเนี่ยมันจะยากนิดนึงเพราะว่าติดโครงตรงกลางนี้นะครับ ของผมก็ใช้วิธีการตัดแบ่งเป็น2ท่อนแล้วก็สอดเอานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเอา cable tie นะครับล็อกคล้องเอาไว้กับตัวโครง มันก็ทำให้ตัวตะแกรงจริงๆเนี่ยยังคงมีระยะห่างเห็นไหม ยังคงมีระยะห่างระหว่างตะแกรงไปจนถึงรังผึ้งอยู่นะครับเนี่ยมีระยะห่างอยู่ประมาณนี้ดังนั้นต่อให้หินกระเด็นเข้ามาเห็นไหมครับ มันก็จะไม่โดนรังผึ้งนะฮะเราก็เลยใช้เป็นวิธีนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีบ้างนิดหน่อยก็คือบางทีเนี่ย จะสังเกตเห็นนะครับมันอาจจะมีเศษใบไม้เศษอะไรเข้าไปติดนะครับ มองในแง่ดีก็คือมันไม่เข้าไปถึงแผงคอยล์ร้อนเลยนะครับคาอยู่แค่นี้ซึ่งเดี๋ยวเราหาอะไรมาคีบๆออกเอาก็ได้แล้วนะครับ คือเรื่องของเรื่องก็คือผมเป็น user ธรรมดาไง ผมยอมรับว่า ไม่รู้วิธีแกะตัวนี้แล้วก็ไม่กล้าด้วยนะครับกลัวเดี๋ยวประกอบกับไม่โอเค หรือว่าทำสลักทำอะไรหักนะฮะ ก็เลยใช้วิธีแค่นี้ไปก่อนนะครับ จริงๆถ้าให้ดีเนี่ยก็คงจะต้องถอด เจ้าตัวนี้ทั้งชุดเลยแล้วมันคงจะดีกว่านี้นะครับ แต่ก็ใช้วิธีนี้ไปนะฮะซึ่งเดี๋ยวได้ระยะนะครับ ก็คงจะต้องไปล้างแผง ตอนนี้นะครับในระยะ 50,000 กิโลเมตรเนี่ย เท่าที่ดูผมว่าแผงมันก็ยัง โอเคดีเนาะยังพอประมาณอยู่นะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวประมาณสัก 7 หรือ 80,000 อาจจะหาโอกาสเข้าไปล้างแผงสักทีหนึ่งนะครับ อ่ะนี่ก็แชร์ให้ดูนะครับ ในส่วนของวิธีการแกะเจ้าตัวแผ่นฝาครอบตรงนี้นะครับ แล้วก็แนวทางในการติดตั้งตะแกรงนะครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละท่านอาจจะลองเอาไปประยุกต์นะครับ หรือ DIY ดูเองนะครับ ของผมใช้วิธีนี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในเรื่องของปลั๊กเซนเซอร์นะครับ ที่เคยเล่าให้ฟังว่าปลั๊กเซนเซอร์ฝากระโปรงหน้านะครับ ของคันนี้ถอดออกไปนะครับ เพราะว่าบางทีเวลาไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปทำการชาร์จที่ตู้ชาร์จเนี่ยนะครับท่ามกลางแสงแดดกับอากาศร้อนๆจัดๆเนี่ยเราก็ชอบเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเพื่อระบายอากาศแบบนี้นะฮะแต่ว่าอยากจะล็อกประตูไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้า ยังไม่ได้ถอดปลั๊กเซนเซอร์ออกนะครับรถมันก็จะร้องเตือนประมาณ 5 ครั้งนะครับบางทีอาจจะไม่ค่อยอยากให้ใครรู้สึกว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ใช้วิธีการถอดปลั๊กเซนเซอร์ข้างหน้านี้ออกไปเลยทำให้เวลาล็อกรถนะครับ ในขณะที่คุณยังเปิดฝากระโปรงอยู่นะครับ รถก็จะไม่เตือนอะไรนะฮะก็จะ ล็อกไปเลยแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้วิธีการนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ สังเกตที่ด้านหน้านะครับ ตรง จุดตรงนี้นะครับ จุดล็อกฝากระโปรงเนี่ยมันจะมีปลั๊กเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ กับจะมีสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ เนี่ยมีสายปลั๊กเดิมมันต่อกันอยู่นะครับ อันนี้พอดีผมเอาออกแล้วก็ ใช้เทปพันสายไฟพันเอาไว้นะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ ก็คือ เดิมมันต่อกันนะครับ ให้คุณปลดเจ้าปลั๊กตัวนี้แหละฮะวิธีปลดไม่ยากนะครับ มันจะเป็นสลักอยู่นิดเดียวนะครับ กดแล้วก็ปลดออกเลยนะครับพอปลดออกแล้วเนี่ย เซ็นเซอร์ไม่ต่อแล้วนะครับ ก็แค่นี้เองฮะเวลาเราล็อกรถนะครับ ก็สามารถเปิดฝากระโปรงหน้าทิ้งไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความ ถนัดหรือว่าความต้องการในการใช้งานของแต่ละท่านนะครับ ถ้าท่านใดไม่ต้องการที่จะเปิดฝากระโปรงทิ้งไว้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับพอดีของผมจะทำอย่างนี้ประจำเลยนะฮะก็เลยเอาออกไว้นะครับ เวลาเราล็อกรถก็จะได้ล็อกได้ตามปกตินะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นทริคสั้นๆนะครับ2เรื่องนะครับง่ายๆนะฮะมาแชร์ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ให้ดูสั้นๆนะครับ กับวิธีการง่ายๆนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาแชร์กันอีกนะครับ กดติดตามเอาไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ